สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็มาชม วิธีการสอนทำอาหารทำง่ายๆสไตล์เฮียป๋องวันนี้จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปรับติดตามรับชมกันได้เลยครับผม
ที่เราเอามาทำมะพร้าวแก้วจะไม่เอามะพร้าวที่แก่มากจนเกินไปและไม่อ่อนมากจนเกินไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขูดกันเลยค่ะ นี่ค่ะขูดให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะอุปกรณ์ใช้ขูด มะพร้าวที่เป็นเส้น200 กรัม แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปหมักไว้ อีก120 กรัมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ ก็ใส่ก็คลุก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  หมักทิ้งไว้คลุกเคล้าให้เข้ากันก็หมักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ2 ชั่วโมงเดี๋ยว2 ชั่วโมงมะพร้าวกับน้ำตาลที่เราหมักไว้ มันก็จะออกฉ่ำๆมีน้ำเยิ้มๆฉ่ำๆอย่างนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยก็จะลงมือทำเราก็ทำการแยกเป็น2ส่วนเพื่อจะทำเป็น2สี สีแรกก็สีขาวธรรมชาติอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี แดงจากน้ำหวานเฮลูบอยนะคะเดือดเปิดไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเคี่ยวไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตอนเสร็จ เพื่อที่จะให้มันเซ็ตตัว ค่ะเนี่ยค่ะแห้งสนิทเลยค่ะ แต่เราต้องรีบนะคะเดี๋ยวมันเซ็ตตัวแล้วทำไม่ได้ชอบสีชอบนะคะ แล้วก็คนคนคนให้สีมันออกนะคะ ชอบแดงก็ใส่ให้มันเยอะหน่อยชอบสีชมพูชมพูเรื่อยๆก็ใส่แค่นี้ก็พอค่ะก็แห้งแล้วนะคะพร้อมที่จะใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำเป็นก้อนกันค่ะ เสร็จออกมาแล้วนะคะที่เราทำก็จะได้เป็น ลูกๆก้อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ต้อง พักเขาไว้ให้เซตตัวประมาณ 15-20 นาที
โอ้โหมาแล้วนี่ หอมก็หอมกลิ่นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ กินสีชมพูไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นของเฮลบูบอย เฮลบูบอยน้ำแดงฮะ แล้วก็ส่วนสีขาวเนี่ย จะเป็นของเนื้อมะพร้าวล้วนๆระวังนิดหนึ่งว่าอย่าใส่น้ำตาลเยอะ ต้องใส่น้ำตาลให้น้อยมันจะนิ่มกำลังดีใส่น้ำตาลเยอะมันจะแข็ง แล้วมันจะหวานแล้วทานไม่อร่อยมันต้องให้มันมันมะพร้าวทึนทึกเนี่ยมันจะมันไม่มาก นะครับ ก็ดูแล้วจำ ทำบ่อยๆอร่อยทุกเมื่อ เชื่อเฮียป๋องนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อไปจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย